สองพอลูกเสแซ่บจ้ามาทักกินด้วยกันนะคะมามามาสองตาไม่รอมามาแล้วนะคะอ่รเลซันเต้ปะปะสันเต้ซันเต้ซันเต้โชคดีค่ะซันเต้มุนเอามาตรงมิดอลดี เอามาในมิดล์เอามาในมิดล์ตุนกิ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 นกันตีอันนี้ฉันไม่ได้ฟังป้าว่าป้าวป้าวป้าวอันนี้เป็นประเพณีหนึน่งนะคะกินอาหารกับฝรั่งเนาะชนแก้วโชคดีอ่าสร้างความสุขของขอครอบครัวนะคะไม่ว่าแก้วอะไรก็ชนได้ตาหิวมากตาไม่รอแล้วนะมามาเริ่มเลยหอดหอด อันแรกนะคะมูสา,ชามชั้นเห็ดย่างสุกแล้วดูมะเขือเทศหลังบ้านลูกใหญ่ๆนะคะหวานๆอ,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 อร่อยอร่อยเนาะมาจ้าพี่น้องง,ง่ายๆนะคะสไตล์ยายจ๋าเนาะดูแลกันไปนะคะเขาดูแลเรา,<ม>าเราดูแลเขาเนาะอืมเดี๋ยววางลูกยับจสกิดอัน We w i อืม อีกหรยังรางมันจะกระเด็นใจยัเด้ออีกคนนั้นเชฟไันทำมนเชฟตักสตกเชฟกุกเดี๋ยวเกวาเชฟอย่าเชฟกุกตัววุ่นวายเขาบอกเขาเป็นเชฟนะคะหมายว่าวุ่นวายมากกว่าอืมขนมจีนรวกใหม่ นี่จะมได้ก kind of ับเชฟดนครัดอบดูน้องเยไหมัซิมพูไทยสิลูกทำไมนิมทำกับข้าวครับหัวลัเตาดัดเลยนะคะอร่อยๆ่จะอ่เซเจะพี่น้องจานน้ำจิ้มแซ่บๆม่คุณนัทหมามากินคนเดียววน้องให้อีก

อยากสวยต้องกินดอกสวยๆวุ้ร้อนตัวมั้นจะดๆลูกมาฝุดลูกยมยกมาเลยลูกเอามาทั้งกล่องเลยวาดีซอสพลาสอิกคำแบงะว่ากินตอนไหนก็ว่าซอสหม่ามาไปไหนเป็นขวดฝำลังบ้านนี้ไม่ใช้ไม่ช่วยนะฮะบ้นมกินเจ็ดจวาต้องมกิน ดิฟสอินเกอร์กิ์ซอสมาให้มามาหน่อเป็นขวดตั้งอยู่บนโต๊ะลูกนี่นดีอันเดอร์ไท์สเกอร์ลี่้น้มดี่เฮอลลเจนหมูสมชั้นนะคะห่อด้วยยาตะกะเตนมาจาะพี่น้องจ้ากะนี่เนเอาไน้องอรกจเบรก่เรา็เบรกกตวดันบก อันน mm ี hmm. mm ้เรายรยามดูนซอตั hmm. um ้งอยู่บนโต๊ะดีเฟลสโครตองเฟลสอุตาบะดินจักผมเบรืเอราะซามุกิัอบนะเนี่ยพิคันเต้ plus นี่ซอสซุกี้เอามาจิ้มได้นะคะผสมกับพริก เองก็เลยมีซอสตาร์บ <habr> ดิชอ <Jamie? S 2> ่มาผสมกับพริกซีฟูดของเราอร่อยเพิ่มเติมนะคอ่ะกินอย่างนี้เลยนะครร้อนร้อนร้อนโอเคโออชูสแนลแกกอนดอนดแกแดบ Dat bakt super snel. Dat like kan ook super snel bakken. Opa moet 2, 4, eten, hè? Wat gaan je doen? Oliën dan dit? niet yeah, like dan dit? Opa, wil jij dit? Kun je hem niet inloggen? Ik kan naar Ik kan gewoon een stuk wat ik hier het waarom is dit een steen?

Maar meteen Maxime, zeg ja, je nou. Maxime, hmm. nu ma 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 ja, e ja, <coughs> ja. the... ben je kei, lopen we even. We gaan het eten. Ja, we gaan je meteen eten. Jong ging niet voorlopig. Hij ging bij jongen. Mijn Tomaten? Tomaten. Dat ik slecht bent, waarom helpt jou goed? Zo, de papierdoosje, doe Jouw water doen. นัก็ถูก็ไม่ลแม่ล้วทำอะกระเยมอ๋อเครึคร่งตันนี้ซรบรนผักไม้แล้วก็กินไม่ทันออยู่ที่นี่อากาศไม่ค่อยร้อนมากกินปิ้งย่างโอเคนะเวลาไปเมืองไทยนี่ยายากากินไม่ได้จริงๆเข้ามาในร้านนะคะ พังลน้นเดี๋ยวสุดยอดมาแยกดูจอเหมือนเดิมสิครับเดินเวิร์กก็มันคือกันมา่ยับวีบลดิ์ย yeah. ์ย yeah. ังเนี่ยพ่อแม่ต้องรักษาแม่พี่สาวขนุกพอแล้วกินไม่ทันลูกนั่นน่ะแม่มาที่บอกว่ายุ่งอ่ะเพราะว่าหนูย่างเร็วเนี่ย <hazul> dat stikt er een beetje onder, dat is gewoon zo uit. En jij niet eten? Nee, ik heb al gegeten. Mijn jong kind? Ik moet ook eten. Mooi, oh, dat Hoe weet je lekker dan? Mijn mm, ja. mm. kind lekker lood, alooi, denk ik, naar je the… toe inkamer. Mm. Je krijgt kok dan met mm. proeven. Nu ben ik meer mm. mm. als <hazul> een chef. Alles wordt goed doen. มูสามชั้นให้มาไหนะอคุณีกโอ้ีนะบอสอีขอบคุณครับอีกสองชิ้นน้องีกสองล็ีอีสองนับที่สองน้องผูดไทยด้วยสิหนึ่งสองมหนึ่งสองสอง้าหเจแปดเก้า สิอือเก่งลูกเก็บเรนดีสค่ะอเัเือนคนนกมากันีซื้ดูแลมัิมอ่านก็ไก่เป็นปะเอก็มีเวลกรอ่านมกกทกไก่ก็เอ้ยก็ไก่เมนยังแกล้งว่าหนูเด็กๆหนูยังอ่านเป็นเดี๋ยวนี้ไม่เอาเลยนะคะลืมหมดแล้วไงตอนเด็กๆชอบเล่นนะคะก็เอยก็ไก่อ I'm a chef. Hit, hit. Uh -huh. yeah, okay. Mommy, mother, mm. mother, mm? I am a chef. Mm. I mm. do great with mm. cooking, but the not cooking. on the stove, but here. Mm. Mm. I'm gonna put this on there. I'm gonna move it right here. Oh, yeah, What right. did you say? I cannot understand you. Stop me, that meat. What? What? Yeah, what did know. you say? Why did you say, father? <laughs> I didn't. I didn't understand the first word what you just said. What? I just need just to do more. I'm gonna do more on this like... Hmm. <laughs> did. Look, it didn't even cook the knife. It didn't even cook the knife. father I can put some more meat on it What? <coughs> what did you say? <coughs> I only I don't understand you ถ้าไม่ไม่เข้า <coughs> ดูไหมคับป้อดูนี่หอ,อม,อมยิ่งกินยิ่งมันนะคะยิ่งกินยิ่งอร่อยหอมผักหอมผักหอมเบคหอมย่างผักย่างแล้วก็หอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอ,อร่อยไส้กรอกเนาะหมลอรบนี่เด็กกันมีตดดามันมาเอ้ลูกมันขึ้นมาไม่ถึงไม่เป็นไรมันมาทำเองลูก Hey. Ik kan wel van hier, maar niet verder. Mm. Dat ik nog groter ben, dat betekent nog langer. Dan kan ik wel verder. Mm. Bij tien jaar, dan ben ik wel verder. Nou, mm -hmm. mm. ja, we gaan nog het zo flink zijn, die twee jaar? Mm -hmm. Oma, mm. Een mooie kapot van dit. Maar nou,

โอเคนะคะยาวแร้วเนาะโอเคคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะสุขสันต์วันหยุดเนาะขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะชีวิตบานๆานเนาะดูแลกันไปง่ายๆนะคะนี่ก็คือปู่กษามีเย,ยจา๋าคุณตาชอบนะคะก็ถ้าเกิดยายจ่าอยู่บ้านเราก็จะมีเวลาทำอาหารกุกิกให้กินแบบนี้เนาะแต่ถ้ายายจ๋าเหนื่อยก็ช่วยเหลือตัวเองนะคะบ้านนี้นนง่ายๆเนาะ อืมโอเคนะคะสวัสดีทุกคนค่ะปาป๊าปลายบายสวัสดีครับพี่รักสวัสดีครับก่อนเดียวสวัสดีฮะเอันมักซิมไปด้านนู้นมักซิมไปด้านโน้นหางด้านนู้นด้านนู้นไม่เห็นไม่เห็นน่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ